นี่เป็นตัวสีดำจริงๆนะครับนี่เห็นไหมครับนี่คือไข่ของทารันทูล่านะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นบึ้งส้มจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนี่ครับดุมาก โอ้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 มันกัดผม อ้าวเจ็บ ผ่านมาแค่ประมาณนาทีเดียวนะ มันเริ่มบวมแล้วนะครับ มันโดนแค่ถากๆนะครับมันยังไม่ได้โดนเต็มๆนะ สวัสดีครับโยผมโจโฉนะครับวันนี้ผมเข้ามาอยู่ในป่า แต่เป็นป่าที่ร้อนมากๆเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมมีความตั้งใจจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแมงมุมยักษ์ชนิดหนึ่งหรือที่เราเรียกกันว่าตัวบึ้งหรือที่ชาวต่างชาติเรียกว่าตัวทารันทูล่านะครับแต่มันเป็นตัวสีส้มแล้วก็สีสันของมันเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะถือว่าแตกต่างจากบึ้งหรือว่าทารันทูล่าทั่วไปที่เราได้เจอกันนะครับมันจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่แห้งแล้งแล้วก็ร้อนแบบนี้นะวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนไปตามหานะครับซึ่งพวกมันเนี่ยก็จะชอบอาศัยอยู่ตามหน้าดินอยู่ตามใต้โขดหินนะครับถ้าสังเกตดูมันก็จะเป็นโขดหินแบบนี้นะครับแล้วก็พวกมันก็จะซ่อนตัวอยู่ใต้โขดหินซ่อนตัวอยู่ใต้รากไม้นะครับซึ่งเราก็ต้องไปตามหาในพื้นที่ที่มันแล้งแล้วก็ร้อนขนาดนี้นะครับเราถึงจะมีโอกาสได้เจอกับพวกมันนะครับพวกมันจะมีรูปร่างหน้าตายังไงเดี๋ยวเราไปตามหากันดูครับว่าวันนี้เราจะเจอกันหรือเปล่าครับไปลุยกัน มานี่ครับทุกคน ผมเจอรูบึ้งรูหนึ่งนะ นี่อันนี้ก็คือรูบึ้งหรือว่ารูของทารันทูล่าแต่รูนี้เนี่ย คงจะไม่ใช่รูของบึ้งส้มหรือว่าทารันทูล่าตัวสีส้มที่เราตามหากันอยู่ผมรู้ได้ยังไงนี่นะครับเราสังเกตจากปากรูของมันมันจะกลมมากเลยแล้วก็ผิวด้านในเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเรียบนะครับลักษณะรูแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นรูของบึ้งดำซึ่งบึ้งดำเนี่ยมันมีจำนวนเยอะแล้วก็เราพบเจอได้ทั่วไปนะครับมันจะหาง่ายกว่าบึ้งส้มเยอะเลยนี่ เดี๋ยวมันจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวเรามาพิสูจน์ดูนะครับว่ามันใช่บึ้งดำหรือเปล่านะครับมา บึ้งดำเนี่ยมันจะอยู่ไม่ลึกมากนะครับโดยปกติเนี่ยมันจะอยู่ลึกแค่ประมาณสักฟุตหนึ่งนะ ดูครับ นี่คือลักษณะรูของบึ้งดำก็คือมันจะปูใยค่อนข้างที่จะหนามากเลยนะนี่แล้วก็มันเหมือนกับเป็นท่อเลยเห็นไหมครับ โอ้ เจอตัวแล้ว ผมจะหากิ่งไม้เล็กๆมาแย่ นี่ เจอตัวแล้วนะครับแล้วก็เหมือนว่ามันจะมีไข่ด้วยนะ มันจะอุ้มไข่ของมันมาด้วย นี่โอ้ดุมาก นี่ ผมเอาไข่ มาให้ทุกคนดูก่อนนี่คือไข่ของทารันทูล่านะครับซึ่งด้านในนี้เนี่ยมันจะมีไข่เป็นร้อยๆฟองเลยอยู่ด้านใน นะครับ มันจะมีตัวอ่อนอยู่ด้านในเป็นร้อยๆตัวเลยเดี๋ยวเรามาดูตัวแม่นะครับตัวใหญ่ๆ นี่ออกมาออกมา นี่เป็นตัวสีดำจริงๆนะครับนี่เห็นไหมครับ เอา โอ้มันค่อนข้างที่จะดุนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ นี่ก็คือ บึ้งดำ นี่เป็นแมงมุมตัวสีดำ โอ้ นี่ นะครับ เป็นบึ้งดำจริงๆด้วยนะครับก็คือผมสังเกตจากปากรูแล้วก็รู้เลยว่ามันไม่ใช่บึ้งส้มที่เราตามหานะครับเพราะว่าปากรูของมันค่อนข้างที่จะกลม บึ้งดำนี้เนี่ยเราจะเจอได้ง่ายมากกว่าบึ้งส้มที่เราตามหาเยอะเลยนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยคำว่าบึ้งกับแมงมุมนะครับคำว่าแมงมุมเนี่ยคือแมงมุมตัวเล็กๆที่อาศัยกลางใยอยู่ตามอากาศนะแล้วก็มันไม่ได้อยู่ในรูแบบนั้นเราเรียกว่าแมงมุมนะครับแต่ถ้าบึ้งเนี่ยมันคือแมงมุมขนาดใหญ่นะที่มีใยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มันจะชอบอาศัยอยู่ในโพรงไม้โพรงดินแบบนี้เราจะเรียกว่าตัวบึ้งนะครับหรือว่าแมงมุมขนาดยักษ์นั่นเองบึ้งเนี่ยใยมันจะเยอะมากเลยเวลาที่มันสร้างใยขึ้นมาเนี่ยใยของมันจะเป็นแผงเลยนะครับเป็นร้อยๆพันๆเส้นแต่ถ้าเป็นแมงมุมขนาดเล็กแล้วมีใยเส้นเดียวนั่นเราเรียกว่าแมงมุมนะครับไม่ใช่บึ้งนะครับนี่ได้ไข่มาด้วยนะครับนี่ก็คือไข่ของตัวทารันทูล่านะครับหรือว่าไข่ของแมงมุมซึ่งด้านในนี้เนี่ยมันจะมีลูกแมงมุมเป็นร้อยๆตัวเลยนะครับบางชนิดเนี่ยอาจจะมีเป็นพันๆตัวอยู่ด้านในนี้นะครับโอเค นี่ก็เป็นแค่ หนึ่งในบึ้งที่เรา ตามหาแล้วก็ผ่านมาเจออย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะไปตามหาบึ้งส้มกันต่อนะครับไป มานี่ครับ ผมเจอรูบึ้งรูนึงนะแต่มันค่อนข้างที่จะเล็กนี่ เห็นไหมครับอันนี้ก็คือรูของตัวบึ้งหรือว่าตัวทารันทูล่าแต่ลักษณะรูมันกลมมากซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นรูของลูกบึ้งดำนะเราจะไม่ขุดแล้วก็มันไม่ใช่เป้าหมายของเรานะครับ ดูครับ บรรยากาศแห้งแล้งมากก็คือ หิวน้ำมากนะครับต้องคอยจิบน้ำอยู่ตลอดเวลาร้อนมากๆเลยที่นี่ ลักษณะตรงนี้คล้ายกับรูของ บึ้งส้มนะครับแต่มันเก่ามากเลย นี่ ใยแบบนี้ถ้าเป็นบึ้งส้มเนี่ยใยของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ มันจะต้องใหม่กว่านี้นะครับอันนี้คือมันเก่ามากแล้ว นี่ เรามาหาบึ้งนะแต่มาเจอคราบงูด้วย ไม่รู้ว่ามันคืองูอะไรนะดูจากคราบแล้วน่าจะเป็นพวกงูปีแก้วนะครับน่าจะเป็นพวกงูปีแก้ว นี่อ่ะ นะครับ พวกงูเนี่ยมันก็ชอบอยู่ตามหน้าดินเหมือนกันเพราะว่ามันมีรูมีโพรงอะไรพวกนี้อาจจะมีนกมีหนูนะครับก็เป็นสาเหตุที่งูเนี่ยมันก็จะชอบอาศัยอยู่ตามหน้าดินนะครับ นี่ นี่ครับมาดูนี่ ผมเจอโพรงบึ้งส้มตัวเล็กนะอันนี้คือบึ้งส้มแน่นอนแต่มันมีขนาดตัวเล็กมากๆเดี๋ยวเราจะลองขุดดูว่ามันจะมีสีสันยังไงนะครับ นี่ ลักษณะของบึ้งส้มเนี่ยใยมันจะเยอะมากแล้วก็เป็นโพรงแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะ ใยของเขาจะเยอะมาก เจ้าตัวจะอยู่ไหมนะ อ้าว โอเค น่าจะไม่อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือ ลักษณะโพรงของบึ้งส้มอย่างเดียวแต่ตัวมันไม่อยู่แล้วนะครับน่าจะเป็นรังเก่าแล้ว นี่นะตอนนี้ผมมาเจอ รูที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นรูของบึ้งส้มนะครับนี่ลักษณะปากรูของมันจะไม่เหมือนกับรูเมื่อสักครู่นี้ที่เราเคยเจอมานะครับแต่ปากรูของมันเนี่ยมันจะมีใยออกมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ด้านในรูเนี่ยมันจะไม่เป็นทรงกลมนะครับแต่มันจะ มีปุ่มมีนู่นมีนี่หน่อยนะครับ ถ้าเป็นรูบึ้งดำทั่วไปเนี่ยมันจะกลมๆนะครับแต่ถ้าเป็นรูลักษณะแบบนี้เนี่ย น่าจะเป็นบึ้งส้มนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาขุดดูเลยนะดูซิว่ามันจะเป็นแบบที่ผมว่าหรือเปล่ามันจะใช่บึ้งส้มที่ผมตามหาอยู่หรือเปล่านะครับมาลุยกัน บึ้งส้มเนี่ยมันจะอยู่ลึกมากนะครับมันจะไม่เหมือนกับบึ้งดำ บางตัวก็อยู่ตื้นบางตัวก็อยู่ลึกนะครับนี่แล้วก็บึ้งส้มเนี่ยมันจะชอบอยู่ตามพวกซอกหินแล้วก็อยู่ตามซอกรากไม้นะครับ มันจะขุดยากมาก นี่เห็นไหมฮะลักษณะรังด้านในของมันเนี่ย มันจะเป็นโพรงเลย มันจะเป็นโพรงใหญ่ๆนะครับมันจะไม่เหมือนกับบึ้งดำเห็นไหมครับโพรงมันจะใหญ่มาก โอ้ ตรงนี้มันจะเป็นโพรงแล้วก็ที่อยู่อาศัยของมันนะครับ อาจจะต้องทะลุมาฝั่งนี้ นี่เห็นไหมครับมันมีใยอยู่ตรงนี้ด้วยแสดงว่ามันอยู่ทะลุฝั่งนู้นมาถึงฝั่งนี้เลยนะครับ โอ้เจอตัวแล้วเจอตัวแล้วครับ มันขยับขยับนะไม่รู้ว่ามันจะเป็นบึ้งส้มจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนี่ โอ้ นี่ครับดุมาก เป็นตัวสีส้มเลยนะครับนี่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  เห็นไหมครับ นี่คือบึ้งส้มที่เราตามหากันอยู่นะครับ ดุมาก อู้ในที่สุดเราก็เจอตัวแล้วโอ้ย อ๋อ นี่นะครับมันดุนะครับบึ้งส้มพวกนี้ มันดุมากนะครับแต่ ผมจะเอาแมงมุมดุๆแบบนี้แหละขึ้นมาบนมือนะผมจะให้มันเกาะบนมือผมดูซิว่ามันจะยอมเกาะหรือเปล่านะครับ ผมบอกก่อนนะว่าห้ามเลียนแบบนะครับเพราะว่าบึ้งหรือว่าตัวทารันทูล่าเนี่ยพิษของพวกมันเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงสำหรับคนที่แพ้พิษเนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำตามนะครับ นี่นะครับนี่คือบึ้งของประเทศไทยเรานะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะก้าวร้าวแล้วก็ดุร้ายมากๆโอเค ชึบจับเลยแล้วกันจับตัวมันเลยแล้วกัน นี่นะครับ นี่คือ ตัวบึ้งหรือว่าตัวทารันทูล่านะครับ ความร้ายกาจของมันเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เราจะเห็นเขี้ยวของมันนะครับ นี่ตรงนี้ คือส่วนที่มันมีพิษแล้วก็เขี้ยวของมันเนี่ยจะยาวมากเลยนะเวลาที่มันกัดเข้าไปเนี่ย บริเวณส่วนเขี้ยวของมันจะมีรูเล็กๆไว้สำหรับฉีดพิษโดยเฉพาะนะครับแล้วเวลาที่แมงมุมจะกินอาหารเนี่ยพวกมันจะใช้วิธีการฉีดพิษเข้าไปในเหยื่อแล้วก็พิษของมันเนี่ยก็จะไปย่อยสลายเนื้อเยื่อของเหยื่อนะครับให้มันกลายเป็นของเหลวแล้วก็มันก็จะดูดพิษของมันพร้อมกับเนื้อ ที่มันกลายเป็นของเหลวเนี่ยเข้าไปในร่างกายนะครับพวกมันเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องดื่มน้ำก็ได้ถ้าหากว่ามีเหยื่อให้พวกมันกินตลอดนะครับ แมงมุมทารันทูล่าหรือว่าตัวบึ้งเนี่ยจริงๆมันคือสัตว์ข้อปล้องเหมือนกับพวกปูพวกกุ้งเพียงแต่ว่ามันอาศัยอยู่บนบกแล้วก็พวกมันเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีพิษนะครับก็เลยทำให้เราเนี่ยกลัวพวกมันแต่จริงๆแล้วก็สมควรกลัวนะครับเพราะว่าพิษของพวกมันเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะอันตรายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอามันขึ้นมาเกาะบนแขนของผมนะดูซิว่ามันจะยอมเกาะหรือเปล่า อย่ากัดนะ อย่ากัดเชียวนะ อ่าฮะอ่าฮะนี่นะครับ นี่ ว้าว สัตว์พวกนี้นะครับคือสัตว์ที่เป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมของคนที่ชอบสัตว์แปลกเพราะว่า พวกมันเนี่ยกินอาหารครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถอดอาหารได้เป็นเดือนๆเลยนะกว่าที่พวกมันจะกินอีกหรือบางครั้งบางทีเนี่ยถ้าพวกมันกินอาหารไปเยอะๆเนี่ยพวกมันอาจจะอดอาหารได้เป็นครึ่งปีโดยที่พวกมันไม่ต้องกินอาหารอีกเลยนะครับสาเหตุที่พวกมันกินอาหารน้อยแล้วก็พวกมันเนี่ยอยู่ได้เป็นครึ่งปีเนี่ยเป็นสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้มีคนนิยมเลี้ยงพวกมันนะครับพวกมันเป็นสัตว์ที่ไม่ได้เลี้ยงยุ่งยากหรือว่าไม่ได้เรื่องเยอะอะไรมากมายนะครับแถมสีสันของกลุ่มทารันทูล่าหรือว่าตัวบึ้งเนี่ยมันก็มีเยอะมากๆไล่ตั้งแต่สีแดงสีเขียวสีน้ำตาลสีชมพูสีโอ้โหมีหลากหลายสีนะครับสีม่วงสีน้ำเงินมีแทบจะทุกสีเลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้มันยอมเกาะแขนของผมแล้ว ไม่ว่ามันจะดุร้ายขนาดไหนแต่บึ้งก็คือบึ้งนะครับตัวทารันทูล่าก็คือตัวทารันทูล่าเราสามารถที่จะทำให้พวกมันเนี่ย นิ่งได้นะครับสงบได้ถ้าหากว่าเรารู้จากพฤติกรรมของพวกมันหรือว่าเราคลุกคลีอยู่กับพวกมันมากพอนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือบึ้งตัวที่เราตามหากันอยู่เลยสีสันของตัวนี้เนี่ยถือว่าคราบมันเก่ามากๆแล้วก็เลยทำให้มันออกไปเป็นโทนสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะมันอาจจะไม่ได้ส้มมากก็เลยทำให้มันดูเหมือนกับบึ้งน้ำตาลทั่วไปแต่ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันคือบึ้งส้มที่เราตามหากันอยู่นะครับเพียงแต่ว่าคราบมันเก่ามากๆแล้วพฤติกรรมของบึ้งส้มเนี่ยมันจะชอบอาศัยอยู่ตามโพรงแบบที่เราได้ขุดนะแล้วก็มันจะอยู่ในพื้นที่ที่แห้งแล้งมากๆเลยอยู่ตามซอกหินอยู่ตามซอกล่างไม้หรือว่าอาจจะเป็นรูของพวกหนูพวกตุ่นหรือว่าพวกสัตว์อื่นๆที่มันเคยขุดรูทิ้งไว้แล้วก็พวกมันไม่อยู่เจ้าบึ้งพวกนี้เนี่ยมันก็จะมาอาศัยอยู่แทนนะครับแล้วก็อยู่ในนั้นหากินอยู่ในนั้นมีสัตว์มีแมลงตัวเล็กๆเดินผ่านพวกมันก็จะจับกินเป็นอาหารโดยที่อาหารของพวกมันเนี่ยพวกมันสามารถกินได้ทั้งแมลงไม่ว่าจะเป็นจิ้งหรีดตั๊กแตนรวมไปถึง พวกสัตว์เลื้อยคลานตัวเล็กๆอย่างเช่นจิ้งจกงูตะขาบหรือว่าพวกกิ้งก่าก็สามารถเป็นอาหารให้พวกมันได้บางครั้งบางทีเนี่ยพวกมันก็กินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กด้วยอย่างเช่นพวกหนูหรือว่าแม้แต่นกตัวเล็กๆพวกมันก็สามารถที่จะจับแล้วก็กินเป็นอาหารได้ด้วยนะครับนี่ เจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่า มันสามารถมีลูกมีหลานได้แล้วนะครับแล้วก็บึ้งกลุ่มนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะก้าวร้าวนะคือมันจะดุกว่าพวกบึ้งดำที่เมื่อสักครู่นี้เราขุดแล้วก็เราเจอไปนะครับไอ้บึ้งส้มนี้เนี่ยมันจะดุแล้วก็ก้าวร้าวมากกว่านะครับโดยที่พวกมันเนี่ยจะเป็นบึ้งที่มีใยเยอะมากๆเลยพวกมันจะชอบปูใยขาวโพลนเต็มปากรูของมันเลยเวลาที่เรานำไปเลี้ยงในกล่องเนี่ยมันก็จะชักใยเยอะนะครับ มันจะชักใยเยอะมากๆเลยมันจะสวยงามแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆของกลุ่มคนที่เลี้ยงบึ้งหรือว่าเลี้ยงตัวทารันทูล่านั่นเองนะครับ ตัวบึ้งหรือว่าตัวทารันทูล่านะครับเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนมากๆเลยพวกมันเนี่ยมีอายุตั้งแต่3ปีไปจนถึง30ปีเลยนะครับคือ ทารันทูล่าหรือว่าตัวบึ้งตัวเมียเนี่ยบางสายพันธุ์เนี่ยถือว่าอายุยืนมากๆเลยถ้าตอนนี้เราเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆเนี่ยเราเลี้ยงจนเรากลายเป็นคุณตาคุณยายไปแล้วพวกมันก็อาจจะยังมีชีวิตอยู่นะครับเราเลี้ยงตั้งแต่ที่เรายังไม่มีครอบครัวเรายังไม่มีลูกนะเลี้ยงจนลูกเราเนี่ยแต่งงานแล้วมีลูกมีหลานแล้วพวกมันอาจจะยังอยู่กับเรานะครับนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยนิยมเลี้ยงพวกมันมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับตัวนี้สีสันของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองไปหาตัวอื่นๆดูนะดูซิว่ามันจะมีตัวที่สีสันโดดเด่นมากกว่านี้อีกหรือเปล่านะไปลุยกันต่อ นี่ครับตอนนี้ผมมาเจอ รูบึ้งรูหนึ่งนะมันน่าสนใจมากเลย ผมเจอรูบึ้งดำมาเยอะมากแต่ผมไม่ขุดนะครับแต่รูนี้เนี่ยมันดูคล้ายกับรูบึ้งส้มนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองขุดดูว่ามันจะใช่รูบึ้งส้มหรือเปล่านะครับ ทำที่วางเท้าให้ดีๆก่อนนะครับจะได้ดีขุดมาเดี๋ยวผมจะลองขุดดูเลยนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ลักษณะรูเนี่ยมันคล้ายกับรูของตัวบึ้งส้มนะครับ โอ้ ลักษณะรูแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นบึ้งส้มนะครับน่าจะเป็นบึ้งส้มอยู่แล้ว โอ้ โอ้มันโดนตัวหรือเปล่า โอ้ออกมาแล้วโอ้ตัวนี้สีส้มจี๊ดเลย ตัวสีส้มเลยนะครับนี่ ตัวนี้สีค่อนข้างที่จะโดดเด่นชัดเจนเลย ตัวนี้สีจี๊ดจ๊าดนะครับ โอ้ ตัวนี้สีสันค่อนข้างที่จะจี๊ดจ๊าดนะครับ โอ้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 มันกัดผม มันกัดผมนะแต่ดีที่มีปลอกแขนนะครับ ดีที่มีปลอกแขน อ้าวเจ็บ นี่นะครับมันกัดลงไปนะ อ๋อ โอ้ โอ้เจ็บมากนะครับ เมื่อสักครู่นี้ไม่เจ็บเท่าไหร่แต่ตอนนี้เจ็บมากนี่ฮะ มันกัดลงไปนะเข้าแค่เขี้ยวเดียวนะครับ แต่เจ็บมาก โอ้ ปวดมากเลย นี่แหละครับนี่เป็นสาเหตุที่ ผมไม่อยากให้ เด็กๆทำตามนะครับหรือว่ามาจับหรือมาอะไรแบบนี้นะครับ นี่ฮะเห็นรอยเขี้ยวไหมครับสีแดง ตรงนี้นะครับ มันเข้าไปแค่นิดเดียวนะครับแต่ปวดมาก ถ้าเข้าไปเต็มๆแล้วก็ฉีดพิษแบบเต็มที่เนี่ยผมคิดว่า มันต้องปวดมากแน่ๆนะครับ นี่เจ้าตัวบึ้งอยู่นี่ฮะ นี่ โอเคผมจะไม่จับมันแล้วนะครับผมจะปล่อยให้มันอยู่บนพื้นแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ผ่านมาแค่ประมาณนาทีเดียวนะ มันเริ่มบวมแล้วนะครับ มันเริ่มบวมแล้ว อันนี้คือ มันโดนแค่ถากๆนะครับมันยังไม่ได้โดนเต็มๆนะแต่มันเริ่มบวมแล้วนะครับ พิษของ แมงมุมทารันทูล่าเนี่ย สำหรับคนที่แพ้พิษมากๆเนี่ยเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับแล้วก็ ผมเคยมีเพื่อนหลายๆคนที่โดนกัดเกิดอาการเกร็งกล้ามเนื้อเกร็งชักกระตุกอะไรแบบนี้นะเวลาที่เราขับรถเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเหยียบคันเร่งค้างหรือว่าอาจจะทำให้เราเหยียบเบรกแล้วมันเหยียบค้างเลยนะ มันสามารถทำให้เกิดอันตรายได้แล้วก็มันจะส่งผลเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราโดนพวกทารันทูล่าตัวบึ้งหรือแมงมุมขนาดใหญ่กัดเนี่ยเราก็อย่าพยายามที่จะไปขับพวกรถยนต์พวกรถมอเตอร์ไซค์นะครับอาจจะทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยเกร็งแล้วก็ทำให้เหยียบคันเร่งค้างหรือว่าบิดคันเร่งค้างอะไรแบบนี้นะครับเป็นอันตรายมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโดนกัดแบบนี้ก็ควรที่จะล้างแผลด้วยน้ำสะอาดแล้วก็เช็ดด้วยแอลกอฮอล์นะครับถ้าปวดมากก็กินยาบรรเทาอาการแก้ปวดได้หรือว่ากินยาแก้แพ้ช่วยก็ได้นะครับแต่ถ้ามันปวดมากจริงๆก็ไปพบแพทย์นะครับคือวิธีที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็ คิดว่าผมจะไม่หาต่อแล้วนะครับเพราะว่าได้รับบาดเจ็บแล้วผมคิดว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเวลาผมถ่ายทำคอนเทนต์ก็ โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับเกิดขึ้นได้เสมอนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปครับบ๊ายบายไปละ